อ่าสุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ สวัสดีสุผู้สุคนนะครับ เมื่อนี้วันที่หนึ่งต้อนรับปีใหม่ครับ อ่าทำการล้างครับ <laughs> ล้างจิกาเขาครับพี่น้อง พร้อมสิลุยงานครับ พร้อมจะลุยงาน หน้างานกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้ อยู่ บริษัทอยู่ครับ <laughs> ล้างกับป้าหลอนไปได้แล้วพี่น้อง ถูว่าไหวเมื่อย <laughs> เพียงเลยเนาะมาเนี่ย ต้อนรับปีใหม่ให้โศกๆมันๆสุผู้สุขกันเด้อพี่น้องเด้อ ลำลำเรื่อยๆสุผู้สุขคน กับฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าล่ะฝากเป็นกำลังใจให้เนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ อ่า มื้อนี้ก็มาอัปเดตเขาครับยางเช็คยางเช็คหยัง ก็พร้อมลุยครับบ่มีปัญหาอิหยัง เฮ้ยชาบู ชาบู ชาบูชาบู เดี๋ยว <laughs> ลูกสมุนตัวป่วนครับ วันนี้ก็พิกัดเดิมครับพี่น้อง โรงงานน้ำตาลภูเขียว ใกล้ๆนี่แหละครับ รถไถเขาก็อยู่โรงงานน้ำตาลเกษตรสมบูรณ์ครับ บ่มีเวลาไปเมืองครับค้าแลนตัวนี้อยู่ มีอัปเดตเมืองตัวนี้ครับ กะ ฝากพี่น้องกด ติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนำเด้อ อ่า มาเขากับบ่มีหยังคืบหน้าพี่น้อง นักรบต้องย่อมมีบาดแผล <laughs> กันชนครับกันชนเงือกเนี่ยน้อยหนึ่งครับ ของเหล็ก กะสเปคคันนี้กะ คัสซีเป็นของ มิตซูครับ มิตซู เครื่อง ขาหน้าเป็นเบรกแห้งพี่น้อง ขาหน้าเบรกแห้ง เบรกแห้งเลยนะครับขาหน้าเบรกแห้งเบรกแห้ง นี่ครับพี่น้อง อ่า เบรกแห้งเบรกลมว่าง่ายๆซะเครื่องเป็น หก เอช เค หนึ่ง ปั๊มสายครับ หก เอช เค หนึ่ง ครับปั๊มสาย อ่า แล้วก็ เกียร์ เป็นเกียร์เกียร์ใหญ่ครับหก speed เอ่อของมิตซูครับ คลัตช์สิบเจ็ดนิ้ว หัวหมูสิบเจ็ดนิ้วครับ อ่า พี่น้อง เป็นเกียร์ใหญ่ครับ ลากเหลือๆครับพี่น้องสเปครถเนาะ หัวเป็นหัว อีซูซุจิก้า หัวเป็นอีซูจิก้าครับ อ่าสเปกยางกะยางหน้าผมใส่เป็นสิบเอ็ด เอ่อว่ามัน สิบเอ็ด อาร์ พี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> สองสองห้า สองเก้าห้า ว่าไงซะ R ขอบยี่สิบสองจุดห้าครับ เอ่อสองเขาเรียกสองเก้าห้าเนาะหน้ากว้างครับ มันจะค่อยนิ่มครับพี่น้อง ยางหลังก็มีทั้งสองเก้าห้ามีทั้ง สิบเอ็ด อาร์ ครับ <laughs> รวมๆกันไปครับทั้งลูกน้ำครับ เอ่อสเปค ถังน้ำมันสามร้อยลิตร ถังเล็กสามร้อยลิตรครับ เพลาหลัง เพลาหลังเป็นมิตซูครับ มิตซู เบรกน้อยครับเบรกเบรกตั้ง เบรกเบรกงัดเขาเจ้าเอื้อนเบรกงัด เป็นเบรกน้ำมันธรรมดาอยู่ครับ สองเพลาเบรกงัด ดำ ดำ ดำว่ามันดำสิบ จักตันวะผมก็จำไม่ได้คือกันพี่น้อง เป็นดำเนาะ ดำ กระบะ หกเมตร หกเมตร ยี่สิบ หกเมตรยี่สิบสูง สูงสองเมตร สองเมตรยี่มั้ง จำไม่ผิดกว้างกับสองเมตรห้าสิบครับ เป็นดำเกษตรครับพี่น้อง ดำเกษตร แหนบตัวนี้เป็น เปลี่ยนนะครับ แหนบใหม่ แหนบถอดของสามหกครับพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้ครับ ตัวลูก ตัวลูกสองคันแปดล้อ ระบบลมระบบไฟ สองคันแปดล้อเบรกลมเบรกแห้งหมด ทั้งแปดล้อครับ สเปคคันนี้ตะกี้เป็นคัสซีคัสซีใหญ่พี่น้องเป็นคัสซีดำ ผมถอดดำออกผมเลยใส่เป็น เป็น ไอ้นี่เป็นกระบะธรรมดาครับว่าสิเฮ็ดเป็นดำคือเอาอยู่หางบประมาณอยู่พี่น้อง ยางอะไรหนึ่งเส้น ฝาท้าย ฝาท้ายผมเฮ็ดเป็นแบบเปิดธรรมดาครับบ่แม่นแบบเปิด คือรถดำครับอ่า ตะกี้เห็นเป็นแบบเปิดคือรถดำแหละพี่น้อง ใส่เหล็กหัวดูต่อดูหลายผมก็เลยเอาออกเฮ็ดเป็นแบบธรรมดาครับ ตัวลูกอะตามสภาพครับผุเนี่ย <laughs> บางฝุ่นก็ตัวลูกเต็ม ไม่ได้ล่างบ่หล่อน <laughs> ไม่ได้ถูบางฝุ่นครับ ผู พื้นกะ ถือว่า โชกโชนอยู่พี่น้องรถใส่เศษเหล็กครับ สภาพโดยรวมครับ น้ำหนักรถ เต็มถังน้ำมันเต็มถัง สิบแปดตันพอดีพี่น้องสิบเจ็ดตันเก้า บวกค้นเป็นสิบแปดตันพอดี บวกค้นเป็น สิบแปดตันพอดีครับผ้าใบสองผืน มีตัวจามมีหยังครบหมดแล้วครับ ถังดับเพลิงหน่อยครับกับนี้ครับ ชุดแต่งหลังคา ธรรมดาครับไฟนิดหน่อยครับ อ่า สติกเกอร์เล่าใจนิดหน่อย <laughs> พอได้ขำๆครับ สปอตไลท์หน้า ผลโดยรวมประมาณนี้ครับ ตะกร้าพอจะได้ซ่อม <laughs> เดี๋ยวจะซ่อมตะกร้ามาอยู่ครับพอมีเวลา กระจกเดิมครับมีใบปัด สเปคโดยรวมกับประมาณนี้พี่น้อง พาชมครับ ผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยพี่น้อง นี่เกียร์ครับ หกเกียร์เดินหน้า แห้งครับเกียร์ตัวนี้มันเป็นเกียร์รถบัส เอ่อ รหัสอหย่าง สิบสอง สิบสองขีดห้า เสื้อมีเนียม บ่ค่อยมีปัญหาครับเกียร์แห้งทุกเกียร์ครับ ดำครับประมาณนี้ครับ ท่อไอเสียสแตนเลสครับ แต่งเสียงหอนให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ล่างกับบอลอน <laughs> น้ำหนักเนื้อบรรทุกได้ ยี่สิบแปดตัน แปด อ่า ยี่สิบแปดตันแปดครับพี่น้อง ผ้าใบสองผืน น้ำมันเต็มถัง ยี่สิบแปดตันแปดยี่สิบแปดตันเก้าได้อยู่พี่น้อง อ่าขึ้นอยู่กับเติมน้ำมันครับ บางทีเติมน้ำมันเครื่องถังก็ได้ยี่สิบเก้าตันอยู่พี่น้อง แล้วแต่มือ <laughs> ส่วนมากผมสิใส่อยู่ประมาณยี่สิบแปดตันแปดประมาณนี้ครับอืม ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ ผู้ใดสนใจกะ ไปเรียนงานกะ ปล่อยคือกันครับ <laughs> เจ้าของก็ใส่งานคือกันครับ ใส่งานผู้ใดอยากได้กะราคาถูกๆสนใจสอบถามมาได้ครับ ฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามน้ำเด้อคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวที่ผมจะทิ้งเบอร์โทรให้ ติดต่อหลังไมค์ครับ รถสเปคนี้ครับ ราคากันเอง <laughs> คันผู้ใดสนใจ โอ้ แล่นอ้อยนี่บ่ต้องห่วงครับแบกแบกแบกนี่บ่ย่านครับ สายแบกนี่ต้องยกให้เลยครับนี่ มิด ช่วงล่างใหญ่ๆของมิตซูนี่ครับ ผมไปแล่นน้ำตาลครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลเต็มกล่อง อ่าไปท้อยน้ำตาลในโรงงานครับ ใส่น้ำ พอแอมผ่าแล้วใส่น้ำตาลเต็มกล่องเนี่ยครับกล่องคันนี้แหละ อ่าเฉพาะน้ำตาลก็สามสิบตันละครับอ่าผมแบก อ่า เฉพาะน้ำตาลสามสิบตันครับรวมรถละสี่สิบ สี่สิบสองสี่สิบสามตันครับอ่า เนี่ย สามารถแล่นได้เบาๆเลยครับแล่นเบาๆสบายสบายยกดั้มสบายครับอ่า อ่านี่พี่น้อง สายแบกนี่บ่ควรพลาดครับ <laughs> อ่าผู้ใดว่าเกียร์มันหกสปีดธรรมดากะเปลี่ยนเป็นเกียร์อีตันใส่นี่ว้ายผมบอกตรงๆซะ สามหกกับสามหกแล้ววะ <laughs> ว่าไปแล้วพี่น้อง <laughs> ก็สิวางสั่นเพราะว่ารอบเฟืองท้ายมันซาพี่น้อง รอบเฟืองท้าย หกสี่ศูนย์ครับอ่า สเต็ปหลังถนนพอได้อยู่ครับ ถ้าในบอในบอมันสิบอนั่นปานนี้ครับ ในบ่อมันในบ่อส่วนมากผมสิพอถ้า หกสี่ห้ามั้ง อันนี้ของผมเป็นหกสี่ศูนย์ครับไว้ทะเลหลังถนนครับ กะบรรทุกแม่ลูกตามน้ำหนักกะงี้แปดตันกะ รวมรถแล้วก็สี่สิบหกตันแปด ผมก็แล่นอยู่หกสิบเจ็ดสิบก็แล่นได้เด้อพี่น้อง ประมาณนี้ครับ กะ คลิปนี้มีอย่างไรครับ มาแนะนำ สนใจผู้ใดสนใจติดต่อคอมเมนต์มาได้ครับ รถใช้งานตลอดครับภาษีเต็มครับ ภาษี ยังเต็มเต็มเต็มอยู่ครับ ภาษีเต็มบ่ขาดครับ หกเจ็ดครับพี่น้องปีนี้ละ <laughs> ใช้งานอยู่ตลอดครับพี่น้อง บ่มีว่าบ่ได้ใช้งานครับใช้งานตลอด นี่ก็เริ่มเปิดงานวันที่สองที่สามนี่ก็เอาไปเรียนงานแล้วพี่น้อง อ่าเดี๋ยว จังไดเดี๋ยวถ่ายคลิปให้มึงเรื่อยๆครับการทำงานของรถนะ เนาะ เพื่อพี่น้องสนใจหารถ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ งานผมก็มีหลากหลายให้เมืองครับทั้งรถพ่วงรถ แมคโครรถไถรถเกี่ยวมีครบทุกรถครับพี่น้อง <laughs> ครบทุกรสชาติ ฝากพี่น้อง นี่เด้อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ซอยดันซอยเชียร์กันเด้อพี่น้อง <laughs> เชียร์เอเอียงอ่ะ อ่ายูทูบเบอร์มือมือใหม่มือใหม่ <laughs> ผู้ติดตามนิดหน่อยครับ <laughs> ฝากนี่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สุขสำบายดีกันสุผู้สุคนครับร่ำรวยเงินทองเงินไหลมาเทมาสุผู้สุคนเด้อครับสาธุสวัสดีครับ